สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราพามาเล่นตัวนี้กันนะครับ ก็คือ buzzer นั่นเองเดี๋ยวนี่ buzzer ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับว่าเราเล่นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือกดปุ่มแล้วจะทำให้ดังนะครับ แล้วกดปุ่มอีกทีก็จะทำการปิด buzzer นะครับ ทดสอบนะครับอ่าอีกทีหนึ่งนะครับ อีกทีนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต่อยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะเอา แอล อี ดี ไปใส่ไว้ที่ขาศูนย์นะครับ แล้วก็ขา ดี สี่ นะครับ เรามาต่อกับ buzzer นะครับ แล้วก็ต่อโวลต์ให้เขานะครับ ต่อกาวให้เขา แล้วก็ปุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ ดี ห้า นะครับ ต่อโวลต์ต่อกาวให้เขาให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้เอาไว้ให้นะครับ ก็ตัวโค้ดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นพื้นฐานของตัว library ที่มีมาให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับ เราก็สามารถก๊อปโค้ดตัวนี้ไปใช้ได้เลย ไม่มี library อะไรนะครับ เราก๊อปตัวนี้มาปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ทำการวางนะครับอ่าเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องแก้นะครับ ก็มีส่วนของปุ่มนะครับ ปุ่มเนี่ยผมต่อไว้ ดี ห้า นะครับ แล้วก็ buzzer นะครับ ผมต่อไว้ ดี สี่ นะครับ เสร็จแล้วผมก็ต่อ แอล อี ดี นะครับ ไว้ที่ ดี ศูนย์ นะครับอ่าทีนี้สิ่งที่ผมกำลังทำต่อไปก็คือว่าทำตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็นตัวแปรของ status active นะครับ ก็คือว่าถ้าทำงานเนี่ยก็ให้เป็น หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ status ในการกดนะครับ โอเค ต่อไปก็คือเป็นสถานะของปุ่มนะครับ ก็เราก็ทำตัวแปรเอาไว้นะครับ เตรียมเก็บค่านะครับ ทีนี้เรามาดูใน Setup นะครับ Setup ตรงนี้นะครับ ใน Serial Begin เราก็ให้ใช้งานอยู่ที่ baud rate ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ พอ burn ครั้งแรกมาก็ให้พิมพ์คำว่า Arduino Thailand Arduino Project Thailand นะครับ แล้วก็ตัว แอล อี ดี นะครับ กับ Buzzer นะครับ เป็นการให้ Output ออกมานะครับ เลยต้องให้สถานะเป็น Output นะครับ เสร็จแล้วตัวปุ่มนะครับ เป็นการอ่านค่าเข้าไปนะครับ เราเลยให้สถานะเขาเป็น Input นะครับ ทีนี้เรามาดูใน loop นะครับ ใน loop นะครับ เราก็ให้ status บี ที เอ็น status นะครับ เก็บค่า digital read ของปุ่มเอาไว้นะครับ จะได้เอามาเช็คนะครับ แล้วเราก็มาเช็คนะครับ สองเงื่อนไข ในกรณีที่ตัว status เป็น high นะครับ เราจะมี status push นะครับ ก็คือว่าเป็นสถานะในการกด ถ้ายังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ก็ให้เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ พอเข้าเงื่อนไขนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เป็น หนึ่ง ทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกดค้างปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไขนี้เพียงครั้งเดียวนะครับ ทีนี้พอเข้าเงื่อนไขนี้เสร็จแล้วปุ๊บทำอะไรต่อนะครับ เราก็ไปเช็คสถานะนะครับ ถ้าเป็น status active ถ้ายังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ก็ให้เป็นหนึ่งนะครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดเป็น หนึ่ง อยู่แล้วก็ให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เอาไว้เปลี่ยน status ของ active นั่นเองนั่นครับ แล้วพอเวลาเรา low ก็คือเวลาเราปล่อยแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าเงื่อนไขนี้ก็สถานะ status จะให้เท่ากับศูนย์นะครับ เพื่อที่จะ กด ปุ่มแล้วเข้าเงื่อนไขนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่เรามาเช็คไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าสถานะถ้าเกิด status active ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ เราจะให้ แอล อี ดี ดับนะครับ แล้วก็ buzzer เป็น high นะครับอ่า buzzer ตรงนี้เป็น high เนี่ยคือเงียบนะครับ ก็คือไม่ทำงานนั่นเอง เพราะว่าตัว buzzer ตัวนี้เป็น active low นะครับ active low ก็คือว่าถ้าได้ logic ที่เป็น ground นะครับ หรือว่าเป็นศูนย์โวลต์เนี่ยนะครับ ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ ในมุมกลับกันนะครับ active status active ตรงนี้ถ้าเกิดเท่ากับเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ให้ แอล อี ดี ติดนะครับ แล้วก็ให้ status buzzer เอ้ยให้ buzzer ตัวนี้นะครับ เป็น low ก็คือทำงานนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดู log กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน baud rate ตรงนี้ให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ อ่า แล้วเราลองกดดู อ่า ก็กด push ตรงนี้นะครับ ค่าตรงนี้ก็จะออกมานั่นเองนะครับ กดอีกทีนึง อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น ไอเดียหนึ่งนะครับ เอาลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ